สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาเยี่ยมชมบ่อแหนแดงเนาะ จะเห็นว่าบ่อแหนแดงของเฮากำลังสวยเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ก็กำลังสวยเลยนี่ อ้าว ไม้ตกลงไปซ้ำ อันนี้ก็กำลังสวยเลยจ้ะเพื่อนๆ เขากำลังขยาย กำลังจะขึ้นฟูแล้วสองสามบ่อนี่เนาะ พามาดูอีกอันนึง อันนี้ก็คือบ่อแหนแดงของเรา ทีนี้การบำรุงแหนแดงของเฮาเนี่ยให้สวยงามเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ก็จะมีหลายปัจจัยด้วยกันเนาะ ก็คือเรื่องของน้ำ เรื่องของปุ๋ย เรื่องของแสงเนาะ มื้อนี้จะมาเว้ากันถึงเรื่องของปุ๋ยที่ใส่สำหรับแหนแดง บางคนก็จะใส่ปุ๋ยคอกหมัก หรือบางคนจะใส่ลงไปโดยตรงเลยก็ได้ แต่ว่าการใส่ลงไปโดยตรงนะ จะเฮ็ดให้ปุ๋ยคอกที่เฮาใส่ลงไปไปค้างตามใบแหนแดง เฮาจะต้องใส่สายยางฉีดน้ำในการที่จะไล่ปุ๋ยคอกของเฮาลงไปอยู่ในน้ำ แล้วก็บางเทื่อเฮาฉีดน้ำแฮงเกินไปจั่งซี้ ตัวแหนแดงของเฮาก็จะหงายรากขึ้นข้างบน เฮาก็จะต้องไปเอาเพิ่นลงล่างให้รากเพิ่นจุ่มน้ำ ก็เฮ็ดให้เสียเวลา แต่ถ้าเป็นน้ำหมักเนี่ยก็จะดีขึ้นมานิดนึงว่าเขาจะบ่ได้มีเศษหญ้าเศษของก้อนฝุ่นก้อนดินลงไปเนาะ เขาก็จะสามารถที่จะเอาไปดูดไปใช้ได้เลย และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือซ่อยในเรื่องของการเฮ็ดให้แหนแดงเฮาเจริญเติบโตไวนั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง มื้อนี้ก็เลยสิพาเพื่อนๆมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับใส่แหนแดงเนาะเพื่อนๆ หรือว่าจะเอาไปใส่ต้นไม้ชนิดอื่นก็ได้เพื่อนๆ ก็เป็นปุ๋ยอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งก็เฮ็ดง่ายๆเพื่อนๆ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ในครัวเรือนที่เฮามีอยู่นี่ล่ะ มา บัดนี้นางสิพาไปเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกัน อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่นางเฮ็ดไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพื่อนๆ ซึ่งสังเกตว่าสีของเขาจะแตกต่างกัน อันที่เฮาจะเริ่มเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ให้เฮาเอาน้ำจากแหล่งน้ำหลายๆ ที่เนาะ มาทดลองทำแล้ว ถ้าแหล่งน้ำใดที่มีจุลินทรีย์หลาย เฮาก็จะเลือกแหล่งน้ำนั้นมาเป็นแหล่งน้ำหลักในการเฮ็ดจุลินทรีย์ของเฮา สังเกตว่าจุลินทรีย์ของเฮาจะมีหลายสีเด้อเพื่อนๆ อันนี้ก็จะออกสีดำๆคล้ำๆเนาะ สีดำๆคล้ำๆ นางก็ไปเก็บมาจากบ่อบัว บ่อบัวน้อยของยายเนาะ อันนี้ก็เป็นบ่อบัวเช่นกันเพื่อนๆ อันนี้ก็บ่อบัวคือกัน แต่ว่าคนละภาชนะที่ยายใส่ไว้เนาะ อันนี้ อันนี้ก็จะเก็บมาจาก อันสองตัวนี้รู้สึกว่าจะเก็บมาจากบ่อแหนแดง สองตัวนี้จะเก็บมาจากบ่อแหนแดง ตัวนี้ จากแหล่งน้ำธรรมชาติห้วยหนองคลองบึงของเราเด้อเพื่อนๆ จะสังเกตว่าสีเพิ่นจะออกมาแตกต่างกัน ซึ่งหลายคนก็บอกว่าน่าจะเกิดจากการที่จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในแหล่งน้ำนั่นแต่ละชนิดแต่ละโตเนาะ อันซึ่งเพิ่นก็บอกว่าแต่ละอันก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้คือกัน เขาเกิดมาหลายสีก็เอาไปใช้ได้คือกันจ้าเพื่อนๆ ถ้าสังเคราะห์แสงแล้ว แล้วถ้าได้สีที่เข้มข้นเป็นที่น่าพอใจก็เอาไปใช้ได้เลยจ้ะ มา มื้อนี้สิพามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกันจ้า เฮ็ดง่ายเพื่อนๆ นางก็ ทีแรกนางก็มันสิแม่นบ่ เพิ่นพาเฮ็ดอีหยังว่าซั่นว่า มีวัสดุอุปกรณ์ในครัวเฮือนของเฮานี่ล่ะเพื่อนๆ บ่แม่นสิพามาทอดไข่เด้ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่นางใส่ก็จะเป็นไข่ มื้อนี้สิใส่ไข่สองลูกจ้าเพื่อนๆ ไข่สองลูก แล้วก็สิมีผงชูรส มีกะปิ บางคนเพิ่นใส่ทั้งปลาร้านะคะ ก็แล้วแต่ของแต่ละคน อันนี้ก็คือน้ำปลาเนาะ บางคนใส่แค่นี่ มันขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละคนเนาะ ก็จะมีบางคนเพิ่นก็สิใส่แค่นี่ น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็ไข่ ในอัตราส่วนที่เท่ากัน บางคนก็อาจจะเพิ่มกะปิเข้ามา บางคนก็อาจจะใส่เพิ่มน้ำปลาร้าเข้ามา แล้วถ้าเฮาอยากให้เขาเป็นเร็วเนาะ เพื่อนๆ ที่ขาดบ่ได้ก็คือหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วเนาะเพื่อนๆ ซอยให้เขาได้รับสารอาหารที่เฮาจะเติมลงไป ก็จะซอยให้เขาสังเคราะห์แสงได้เร็วขึ้น เป็นจุลินทรีย์ได้เร็วขึ้นเนาะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลย ตอกไข่ใส่ลงไป ตอกไข่ใส่ลงไปเลยจ้า บางคนเพิ่นก็เอาไข่ เปลือกไข่ขยำลงไปใส่นำกันเนาะ แต่ว่านางว่าบ่มักไอ้เปลือกไข่ จริงๆ เขาเป็นประโยชน์ละเพื่อนๆ แต่ว่านางว่าขอบ่ใส่ดีกว่า ต่อไปนางก็จะใส่กะปิ สูตรที่ใส่ นางใส่มื้อนี้จะเป็น 2 2 2 2 ก็คือไข่สองฟอง กะปิสองช้อน กะปินี่เขาก็เฮ็ดจากเคย เขาก็จะมีแคลเซียม แคลเซียมซึ่งเป็นสารอาหารของจุลินทรีย์เฮา แล้วก็ซอยให้พืชของเฮาเนี่ยเจริญเติบโตได้งามเนาะ แล้วก็ผงชูรส สงสัยพืชเขาก็สิอยากกินแซ่บๆ นัวๆ คือเฮาได้เนาะ ผงชูรสลงไปสองช้อน ผงชูรสสองช้อน ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็สองช้อนคือกัน น้ำปลาสองช้อน เสร็จแล้วง่ายๆเพื่อนๆ คนส่วนผสมให้เขาเข้ากัน เหมือนตีไข่จะเจียวไข่นั่นล่ะเพื่อนๆ เฮ็ดบ่ยาก ทีแรกนางก็โอ้ย เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ มันมาเป็นตายากแท้ มันสิเป็นให้นางบ่ มันแม่นอยู่บ่ว่าซั่นว่า ก็เลยทดลองเฮ็ดนี่ล่ะ ทดลองเฮ็ดก็จั่งได้ฮู้ว่า อ้าว มันแม่นอีหลีตั๊วนี่ว่าซั่นว่า ก็เลยเอามาเฮ็ดเบิ่ง แล้วก็พอเฮ็ดเป็นแล้วก็สิเอามาขยาย แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เอานำไปใช้นำ เพราะว่าก็คันเฮาซื้อปุ๋ยก็แพงเนาะเพื่อนๆ กิโลละ 40-50 บาท แต่ว่าวัตถุดิบที่เฮาใช้มื้อนี้สิประมาณ 20 บาทนี่ละเพื่อนๆ ถ้าตีคร่าวๆเนาะ น้ำปลา 2 ช้อน น้ำปลา 2 ช้อน กะปิ 2 ช้อน ไข่ 2 หน่วย ผงชูรส 2 ช้อน โอเค เมื่อเฮาตีได้เนื้อเนียนเข้ากันแล้วเนาะเพื่อนๆ แบบนี้ เฮาก็สิเอามากรอกใส่ขวดน้ำที่เฮาเตรียมไว้ นี่ก็คือขวดน้ำที่เฮาเอามาจากแหล่งน้ำที่เฮาคัดเลือกมาแล้วเนาะ ว่าตรงนี้น่าจะมีจุลินทรีย์หลายเนาะ เอามาใส่ แต่ว่าบ่ให้ใส่เต็มเด้เพื่อนๆ ใส่แค่นี้ก็พอ เวลาเฮาใส่ลงไปเนี่ย เขาจะเกิดแก๊ส เฮาก็เลยต้องเว้นช่องว่างบ่ให้ใส่น้ำเต็ม เพราะว่าถ้าแก๊สหลายเกินไป เขาก็จะดันขวดเฮาแตกเนาะ เปิดฝาขวดออก แต่ละขวดของนางก็จะบ่ส่ำกัน ก็จะมีขวดลิตรครึ่งแน่ ขวดลิตรหนึ่งแน่ ก็แล้วแต่ขวดที่เฮามีอยู่เนาะ วิธีการใส่ อัตราส่วนการใส่ส่วนผสมของจุลินทรีย์ของเฮาเนาะ กะที่นางใส่กะ ถ้าลิตรหนึ่งนี่นางจะใส่ประมาณช้อนหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้ อันนี้ก็กะเอาเพื่อนๆ อยากให้เขาแดงไวก็ใส่หลาย อยากให้เขาค่อยๆแดงไปก็ใส่หน่อยลงมา หอมกะปิ หอมน้ำปลา เป็นตาบักบวงหน่อยมาจ้ำดีเนาะเพื่อนๆ ใส่แจ่วลงไปนิดนึงโอเคเลย มา บัดนี้เฮาก็ตักมาเลยจ้ะ นี่ ตักมา แล้วก็เทใส่ไปเลย อันนี้นางก็จะขอใส่จักช้อนกับอีกครึ่งช้อนเนาะ ช้อนครึ่งเนาะ ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นางก็สิขออนุญาตใส่ไป จนให้เขาแดงๆนิดนึง แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวที่เหลือก็ให้เป็นหน้าที่ของเขาของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาเติมลงไปเนาะเขาก็จะไปกินอาหารที่เขาเติมลงไปในถ้วยนี่ละ เขาก็จะเจริญเติบโตเขาก็กลับด้านเขย่าขวดนิดนึง เพื่อให้เขาเข้ากัน จะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยจะเริ่มแดงแล้ว อีกประมาณ 6-7 มื้อก็สีแดงละเพื่อนๆ ถ้าผู้ใดอยากให้เขาแดงไว้ก็ใส่หัวเชื้อหลายๆ อันนี้เขาก็สิไปตั้งไว้ ใส่แดด สิตากแดดแบบนี้ก็ได้เพื่อนๆ หรือว่าจะเอาไปไว้ในโฮมแต่ว่าให้เขาถือแดดแน่ก็ได้ เพราะว่าเขาต้องใส่แสงแดดในการสังเคราะห์แสงเนาะ อันนี้ก็ใส่ลงไป ครึ่งหนึ่ง ช้อนครึ่ง ตามด้วย หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เขย่าเขย่ากลับด้าน บ่ยากเลยเนาะเพื่อนๆ เฮ็ดแนวที่เอาแนวที่เฮามีอยู่ในครัวเรือนอยู่ในสวนในไร่ในนานี่ล่ะมาเฮ็ด ขวดน้ำนี่ถ้าเฮาทิ้งไปก็เป็นเพียงขยะซื่อๆเนาะแต่ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดขยะรีไซเคิลเขาก็สิเกิดประโยชน์เนาะ แล้วเฮาเอามาเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ประโยชน์อีกหลายต่อ ซอยลดภาวะโลกร้อนกันนะทุกคน บางคนจ่มว่าโลกร้อน โลกร้อน แต่บ่คิดสิหาวิธีซอยกันเฮ็ดให้โลกของเฮานี่น่าอยู่ได้แต่จ่มซื่อๆก็บ่เกิดประโยชน์เนาะ สองมือน้อยๆเฮานี่ล่ะบ่สามารถที่จะเฮ็ดโลกใบใหญ่ให้มันดีขึ้นได้โดยสองมือน้อยๆของเฮาดอก แต่ว่าถ้าหลายคนคิดจั่งซี้เนาะซอยกันรักษาโลกใบนี้ให้ลูกหลานเฮาได้อยู่โดนๆนี่โลกใบนี้คงจะสวยงามน่าอยู่ขึ้นมากเลยทีเดียวเพื่อนๆ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาจะเวลาเขาเป็นแล้วเนาะเพื่อนๆ เขาจะมีกลิ่นนิดนึงเพราะว่าแก๊สไข่เน่าเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาเปิดฝาหมุนฝาคายฝาให้เอาแก๊สออกเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าที่นางเฮ็ดไว้เนี่ยนางจะเหลือช่องว่างไว้ก็บ่จำเป็นต้องมาคายแก๊สออก นางย่างมามื้อใดค่อยมากลับพลิกกลับด้านแล้วก็ค่อยเปิดเบิ่งค่อยคายแก๊สไว้บ่จำเป็นต้องเฮ็ดทุกมื้อ สารอาหารที่เฮาใส่ลงไปนี่ถามว่าใส่หลายๆได้บ่ใส่หลายเกินไปก็บ่ดี เพราะว่าเขาสิเน่าบ่เป็นหัวเชื้อให้เฮาเพราะฉะนั้นก็ใส่ตามอัตราส่วนที่บอกนั่นล่ะเพื่อนๆ ถ้าเฮาเฮ็ดใส่ไปต่อไปจั่งซี้เนาะเพื่อนๆเฮาก็สิบ่ได้ซื้อปุ๋ยเนาะบ่ได้ซื้อปุ๋ยแล้วก็เฮาก็มีปุ๋ยของเฮาใส่ ได้ตลอดไปเลย พอจะหมดกะมาเฮ็ดไว้ ถ้านางมีขวดหลายๆ นางก็สิมาเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะ เพราะว่านางเลี้ยงแหนแดง ถ้าเฮาอยากให้เขาฟูเขางาม เฮาก็ต้องหมั่นดูแลรักษาเขา ก็คือกันกับพืชทั่วไปนั่นล่ะเพื่อนๆ คันอยากให้เขางามก็ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยรักษาเขา มื้อนี้เฮาก็ได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเนาะเพื่อนๆ แล้วเฮาก็จะเก็บไว้ตากแดดไว้ แล้วเฮาก็สิเอาไปใส่พืชผักของเฮาให้งาม อันนี้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรุ่นที่ 1 เนาะ อันรุ่นพี่เฮ็ดมาได้เดือนหนึ่งแล้ว อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรุ่นน้องเนาะ เพิ่งเฮ็ดไว้ แต่ว่าดูจากสีของเพิ่นน่าสิเป็นไวอยู่ เพราะว่าเพิ่นได้มีหัวเชื้อลงไปเนาะเพื่อนๆ อ่ะ สำหรับมื้อนี้สวนพอเพียงยายพันธุ์ก็สิขอลาเพื่อนๆไปก่อน ผู้ใดว่าเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า